ข้าวนก ใครอยากเห็นข้าวนก อันนี้ข้าวนกนะ กินไม่ได้เด้อ มันก็กินได้นะ มันติดกับข้าวของไทยอ่ะ เอ้ย มันเป็นแบบ ข้าวอันนี้ ข้าวนก อันนี้ข้าวนก มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ มันก็เหมือนข้าวที่เรากินนั่นแหละ อุ้ย อันนี้มีแต่ข้าวนกหมดเลยเด้อเนี่ย อุ่นทั้งนาเลยไม่มีข้าวนี่เลย ฝั่งนี้จะเป็นข้าวนก ฝั่งนี้จะเป็นข้าวกิน นี่ อันนี้ข้าวข้าวจริงนะ อันนี้ข้าวที่คนกินนะ มันจะไม่เหมือนกันเด้อ ข้าวนกกับข้าวคน ข้าวนกกับข้าวคนนี่ไม่เหมือนกันเด้อ อันเนี้ยให้ดูเลยนี่ อันนี้ข้าวนก